dek69 ก่อนเข้าสอบ TGAT2 น้องทำข้อนี้ให้ได้นะครับ อ่ะไปดูโจทย์กันซิว่ายังไงครับเขาบอกว่าจอยเนี่ยซื้อเสื้อมานะครับราคา 500 บาททุนจ๋านำไปขายต่อให้เจี๊ยบเนี่ยนะครับ650 บาท แสดงว่าได้กำไรแน่นอนเนาะโจทย์เลยถามว่าเฮ้ยแล้วจอยเนี่ยขายเสื้อได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้อันดับแรกก่อนทุกคนจ๋ากำไรกี่บาทก่อนอ่ะกำไรก็คือเอา 650 ไปลบออกจาก 500 แสดงว่าตอนนี้กำไรเท่าไหร่แล้วครับกำไร 150 บาทใช่ไหมครับ ทีนี้กำไร 150 บาทเนี่ยเราจะใช้เปรียบเทียบให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ทำไง ก็ 150 บาทใช่ไหมครับ จากเดิมต้นทุนเท่าไหร่ครับ 500 ใช่ไหมครับอ่ะ150 บาทจากเดิมต้นทุน 500 ถ้าเกิดว่าเราต้องการอยากรู้เป็นเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เท่าไหร่วะ ในเปอร์เซ็นต์ก็คือส่วนร้อยเราก็ย้ายร้อยไฟขึ้นไปคูณจบแล้วครับทุกคนจ๋า150 ส่วน 500 คูณกับ 100 เท่ากับ x ต้นครับตัดเลขทีนี้เพราะอะไรครับ เพราะการตัดเลขง่ายกว่าการตัดใจ ใช่ไหมครับ100ตัด 500 เหลือ 5 ใช่ไหมครับ5เนี่ยทุกคนครับไปตัด 150 ได้ 30 แล้วคำตอบที่ได้ก็จะเป็น 30%ตอบ choice ข้อไหน ตอบ choice ข้อที่ 2 จบแล้วครับ ก่อนน้องเข้าสอบถ้าน้องต้องทำแนวนี้ไม่เป็นไปฝึกให้คล่อง โอเคไหมครับ ขอให้คนที่เห็นคลิปนี้จงได้คะแนน TGAT2 ปังที่สุดเท่าที่จะปังได้แล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับ